ดี๋ยวเขาเนาะ
เมื่อวานนี้มันจะค่ะ
มื้อนี้ไอ้นี่เด
ไม่มีหลาย เป็นบางวันแต่
สวัสดีนะคะ YouTube สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ วันนี้พี่พลอยจะมาถ่ายอ่ะบรรยากาศ <laughs> ต้นไม้นะคะ ดอกต้นไม้ของอ่ะเจ้าของร้านเก่าพี่พลอยนะคะ พี่พลอยมาที่ร้านนะคะ ก็มาถ่ายต้นไม้ให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะมาชมด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยออกไปเดินข้างนอกอีกนะคะ โอ้ยเดินขึ้นมาบนดาดฟ้านะคะเนี่ย <laughs> เหนื่อยเลย สวยเนาะค่ะสวยสวยนะคะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรบ้างเนาะพี่พลอยก็ไม่รู้หรอกเนาะถ่ายให้ดูนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นต้นกระบองเพชรหรือเปล่าเอ่ยค่ะนะคะ สวยงามนะคะ ต้นมะยมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆสวยงามนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานแล้วอุ้ยน้ำเต็มเลย ได้ปิดน้ำเปล่าน้ำเต็มเลยดีจังเลยอ๋อสวยงามมากเลยนะคะค่ะเรามามากับน้องเขาเขามาถ่าย <laughs> มาถ่ายมาไหว้ศาลตายายด้วยนะคะ น้ำเต็มดีจังเลยเนาะ
น้ำเป็นดี
น้ำมีรองไว้เหรอ
เหมือนเขาเติมขึ้นมา
อ๋อ แต่ว่าต้องต้องอย่าให้เต็มอย่าให้ล้นเนาะอุ้ยสวยมามากเลยอ่ะนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเต็งรู้เปล่าว่าต้นอะไรเนี่ย
อันนี้เอ่อ
อันนี้อะไร
บัลลังก์เศรษฐีค่ะ
บัลลังก์เศรษฐีล่ะ
ชื่อก็ชื่อก็ดีอยู่แล้วบัลลังก์
บัลลังก์เศรษฐีเนาะรวยเนาะแล้วอันนี้ล่ะ
บัลลังก์เศรษฐี อันนี้เป็นโกศลค่ะ
อันนี้ต้นโกศลนะคะ ดอกโกศลนะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ
โกศลเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็โกศลเหมือนกันเนาะ
คนละชนิด
เออโกศลคนละชนิด อันนี้ดอกมะลินะคะ นี่อ่างบัวด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้นโกศลเหมือนกันนะคะ <laughs> พี่พลอยไม่รู้หรอกถามน้องเขา <laughs> อันนี้ต้นอะไรเนาะ น่าจะเป็นต้นหมากหรือเปล่าเอ่ย ตั้งนานแล้วนะคะ
สีหมากคู่
เออ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้น่าจะเป็นดอกชวนชมเนาะ
กระบองเพชร
ดอกชวนชม
นี่ในสวนสวยค่ะกระบองเพชรแล้วก็
จ้ะ ที่ต้นกล้วย
ต้นรวยไม่เลิก
อันไหนต้องรวยไม่เลิกอันไหน
อันนี้ต้นรวยไม่เลิกละกำลังออกดอกค่ะ
อันนี้เออ อันนี้รวยไม่เลิก อันนี้รู้ อันนี้รวยไม่เลิก แต่พี่ แต่ก็พี่พลอยก็ไม่ค่อยว่ารู้ว่าอะไรบ้างเนาะ อะไรบ้าง แต่อันนี้คืออะไรนะรู้ไหม
อันนี้เป็นนางกวักค่ะ
นางกวักนะคะ อันนี้กระบองเพชรเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยสวยเนาะ สวยงามมากเลยเนาะ
กระบองเพชรเมื่อวานนี้เขาออกดอกบานสีชมพูแต่วันนี้
อันไหนอันไหนอันไหน
แต่วันนี้ดอกเขาเอ่อยุบแล้ว
เหรอ
เขาบานแค่วันเดียวค่ะเสียดาย
เออนี่ไง เฮ้ยกระบอก กระบองเพชรนี่ความจริงเขา เขาออกดอกไหม ไม่ค่อยได้ออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โห ถ้าออกเราจะรวยแล้วเนี่ย ใช่ไหม
สาธุรวยรวยรวยแล้วก็มีต้นมะยมนะคะกำลังจะออกดอกออกผลค่ะ
เนาะรวยๆ ใช่ไหม โอ้ยกำลังจะออกลูกเนาะ
มะยมค่ะ ใช
อุ้ย
่
<laughs> อันนี้ต้นมะยมกำลังจะออกลูกเนาะพูดถึงเนาะ อืม สวยงามมาก ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆนะคะ นั่งก่อน
อ่ะเดี๋ยวสิดูดูตู้ก่อน
อันนี้นี่น้องน้องกันนะคะ ตัวเองบ๊ายบาย <laughs> อ่าน้อง
สวัสดีค่ะ
น้องช่างทำผมที่นี่นะคะ วันนี้พี่พลอยมาอยู่กับเพื่อนที่นี่มาอยู่กับเจ้าของร้านเก่านะคะ ออกมาเล่นนะคะ ออกมาทานข้าวนะคะ ถ้าเดี๋ยวมีลูกค้าเยอะก็จะช่วยนะคะ เพราะว่าอยู่ว่างๆก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะสงสัยจะต้องล้ำเลิกเอออะไรที่เรียกอะไรฟื้นฟู <laughs> อาจจะว่าเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่น่านออกไปไปมามาแต่ว่าเดี๋ยว
คนเยอะก็ดื่มได้
<laughs> อันนั้นคลิปสั้นจะมีอีกคลิปหนึ่ง คอมเมนต์ด้วย
วันนี้
แล้วจะมีเมื่อเมื่อเช้านี้ปล่อยคลิปใหม่อยู่คลิปหนึ่ง
คอมเมนต์ก่อนนะคะ
มันมี พอปล่อยปล่อยคลิปเมื่อเช้าเนี่ย ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะจ้าเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่พลอย โอ้สวยจังเลยพี่พลอยกลับไปนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนๆนะ อย่าข้ามนะคะตัวเอง อย่าข้ามนะคะ มาไหว้ศาลตายายนะคะ <laughs> แต่ก่อนมาไหว้ศาลตายายประจำเลย สวยงามนะคะ ต้นไม้สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานแล้ว แต่ก่อนมีเยอะกว่านี้นะคะ น้องเขาย้ายไปเขาย้ายไปเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็เอาต้นไม้ของเขาไปด้วย พี่พลอยเคยมาถ่ายอยู่แต่ก่อนนี้ เคยมาถ่ายให้ดูอยู่ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูนะคะ บรรยากาศพัทยานะคะ <laughs> พี่ยืน พี่พลอยมายืนอยู่บนดาดฟ้านะคะ นี่อากาศว้ายสูงอ่ะ สูงอ่ะ สูงอ่ะ อันนี้พี่พลอยมายืนอยู่บนดาดฟ้านะคะ ถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูนะคะ ซอยร้อยหลังนะคะ ซอยร้อยหลังที่พี่พลอยอยู่นะคะ พี่พลอยอยู่ข้างหลังโน้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาถ่ายบรรยากาศพัทยาให้ดูด้วยนะคะ อุ้ยมองไปข้างล่างกลัว <laughs> พี่พลอยกลัว พี่พลอยมองไปข้างล่างพี่พลอยกลัว อุ้ยใจหายเลยไม่เอาไม่เอาไม่ดูไม่ดู <laughs> พี่พลอยอยู่ข้างในนี้นะคะ อยู่ข้างในนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปพี่พลอยไว้นะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ ช่วยกด กดไลค์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมจ้า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้าตัวเอง
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> จะเจอกันคลิปหน้านะคะ
กำลังหาพี่พลอยแฟมิลี่ พลอยนิสาแฟมิลี่